ด้วยครับ
รบกวนอยู่ในความสงบก่อนนะคะ
ครับ
ใจเย็นก่อนค่ะใจเย็นก่อน
ไม่เข้าใจครับ
ใจเย็นก่อนนะคะทุกคน
ทำไมครับ
แน่นอนแบบเนี้ย
ห้าวหลาน ไบรท์ซีรีส์เป็นเพียงแค่หนึ่งในโครงการของจอยส์ถ้านายไม่โผล่ไปที่นั่นงานแถลงข่าวก็จะเป็นหมันไปเองแต่ถ้านายโผล่ไปตอนนี้บอร์ดบริหารก็จะ
เฮ้ย
ห้าวหลาน ไปฟังก่อนสิวะ ห้าวหลาน เป็นอะไรไปอีกเนี่ยฮะกลับเข้าไปก่อนสิ
ไปสืบมาว่าเกิดอะไรขึ้นที่งานแถลงข่าวเดี๋ยวนี้เลยเราเข้า
ห้าวหลานนายใจเย็นก่อนสิวะห้าวหลาน ห้าวหลาน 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 โถ่ไว้ห้าวหลาน
ยังไงกันแน่คะ
ไปไหนครับ
ไป
ใหญ่นะครับ
อธิบายเราฟังด้วย
เรายังไม่ได้คำตอบอะไรเลย
สัมภาษณ์เลยเหรอ
ครับ
มาเร็วฟังสื่อระวังนะ
รองหายไปครับ
ชี้แจงหน่อย
ไปไหนครับตอบเลยครับ
ฟังสื่อ
พอได้แล้ว พอได้แล้วค่ะ
ยังไงครับจะตอบแล้วเหรอครับ
ไปไหนครับ
ใช่
นี่คืองานแถลงข่าวไบรท์ซีรีส์นะคะไม่ใช่งานแถลงข่าวเพื่อตามหาคนหาย เราเชิญทุกคนมาที่นี่เพราะเคารพหน้าที่ที่ทุกคนต้องรับผิดชอบ ฉันหวังจริงๆว่าทุกคนจะได้ร่วมเป็นสักขีพยานกับเรา อย่านำการคาดเดาที่ไม่มีมูลนี้มาเป็นจุดสนใจของงานวันนี้เลยนะคะ ความจริงก็คือ ไม่มีปัญหาอะไรในดอนฮวนทั้งนั้น
คุณอาจจะดูปกติดีแต่มันแปลกนะคะที่จู่ๆบริษัทเปลี่ยนผู้จัดการทั่วไปก็ไม่แปลกที่เราจะสงสัยด้วยเพราะคุณไม่เคยอธิบายให้เคลียร์เลยไงคะ
อ๋อใช่ครับเรื่องนี้คุณไม่เคยอธิบาย
ใช่คุณไม่เคยอธิบาย
ฉันก็โชว์หนังสือแต่งตั้งจากรองประธานหลัวให้ดูแล้วนะคะ
เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าเป็นของจริงถ้าเป็นเอกสารปลอมแปลงล่ะครับจะพิสูจน์ยังไงครับ
ใช่แล้วนั่นสิคะ
ใช่ยังไงครับยังไงครับ
ใครจะพิสูจน์ได้ว่าเป็นของจริง
ยังไงครับ
เข้ามานะคะหยุดถ่ายก่อนค่ะขอร้องเลยค่ะ
ทุกคนขอร้อง
ผมเนี่ยครับ
ใครอะ
อะไร ใครมาเนี่ย
รองประธานยิน
จะได้ข้อมูล
คุณไม่ได้ทำงานที่ดอนฮวนนี่ครับ
เพราะงั้นผมถึงยืนยันได้คนเดียวไงไม่งั้นเดี๋ยวคุณก็บอกว่าคุณฟู่สมรู้ร่วมคิดกับพนักงานที่ดอนฮวนเพื่อไล่เจ้านายออกใช่ไหมล่ะ ฟังนะครับ นี่คืองานแถลงข่าวสำหรับไบซีรีส์2
โอ้อย่างนี้นี่เอง
เสื้อผ้าและเครื่องประดับสุดหรูคือความใฝ่ฝันของหญิงสาวทุกคน ทีมออกแบบของดอนฮวนทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม ผสมผสานทั้งสองอย่างเข้าด้วยกัน พวกเขาลงทุนลงแรง
ชัดเจน
เพื่อเปิดตัวคอลเลกชันนี้จอยส์ภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้เป็นผู้จัดจำหน่ายไบรท์ซีรีส์และให้การสนับสนุนทีมที่แสนวิเศษนี้หวังว่าทุกท่านจะไม่ลืมจุดประสงค์ที่แท้จริงที่มาร่วมงานในวันนี้ขอบคุณครับ ผมกล้าการันตีด้วยชื่อเสียงของผม ว่าคุณฟู่ฟางซือได้รับการแต่งตั้งให้บริหารดอนฮวน จากฝ่ายบริหารที่ดอนฮวนครับ ผมจะรับผิดชอบคำพูดของตัวเองอย่างเต็มที่อีกด้วย ขอบคุณครับ
เรื่องอะไรกัน
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
แปลกๆนะ
นั่นน่ะสิลึกลับซับซ้อนเหลือเกิน
เอาไงต่อ
ความจริงคืออะไรอยากรู้จริงๆเลยใช่เรื่องจริงใช่ไหมเนี่ย
หายข้องใจนะ
ขอบคุณมากนะคะ ถ้าคุณไม่มาช่วยยืนยันนักข่าวคงไม่ยอมปล่อยฉันไปแน่
หลี่ถังไม่มาปรากฏตัวไม่ยอมมาร่วมงานแถลงข่าวก็ไม่แปลกที่พวกนักข่าวจะเค้นเอาประเด็นข่าวให้ได้
แล้วที่จอยส์เป็นยังไงบ้างเหรอคะ
เรียบร้อยดีครับ
อ๋อดีแล้วค่ะดีใจด้วยนะ
แล้วนี่คุณจะกลับไปบ้านไปเปลี่ยนชุดสำหรับ after party ไหมเดี๋ยวผมไปส่ง
ฉันคงไปไม่ได้แล้วค่ะมีธุระบางอย่างที่ต้องสะสางที่นี่ฉันขับรถมาค่ะคุณกลับไปได้เลย
โอเคครับคืนนี้อย่าขับรถนะเดี๋ยวผมขับไปส่งที่งานเลี้ยงแล้วเราค่อยออกไปจากงานกัน
ค่ะแล้วเจอกันนะ
บ๊ายบาย ฮัลโหลป้าเจ๋อ
นี่นายโทรหาฉันไปแล้วเหรอ
ฉันต้องแก้ไขวิกฤตเนี่ย
ตรงนี้มันก็มีปัญหาให้แก้เหมือนกันพวกนั้นเกือบปาแก้วใส่ฉันน่ะนายทำแบบนี้นายจบเห่แน่
เอาละเข้าใจแล้วนะ ช่างมันเถอะช่างมันเดี๋ยวฉันจะกลับแล้วค่อยคุยกันนะ
ฟางซือ
คะ
เอ๊ะ ทำไมยังไม่เปลี่ยนชุดอีกล่ะลูกฮะ หาอะไรอยู่เหรอ
เข็มกลัดของหนูอยู่ไหนอะ
เข็มกลัดอะไร
อันที่หลี่ถังให้หนู แย่แล้ว
เอาปกติแกไว้บนโต๊ะตลอดไม่ใช่เหรอฮะเอาเดี๋ยวสิ มาแล้วจ้า เอ้ย
สวัสดีครับคุณป้าแล้วนี่ฟางซือเปลี่ยนชุดเสร็จหรือยังครับ
อ๋อเพิ่งออกไปน่ะ
ไปแล้วเหรอครับ
เห็นโวยวายเรื่องเข็มกลัดหายน่ะแล้วก็หาไม่เจอก็เลยรีบแจ้งออกไป
เข็มกลัดเหรอ
อ๋อ หลี่ถังเขาให้เป็นของขวัญเมื่อนานมาแล้ว นี่ห้าวหราน ฉันบอกได้เลยว่า ฟางซือน่ะนะ
ผมขอลองดูก่อนครับ